เอาแหละตาวิเศษ ตามผู้หญิงชุดแดงคนนั้นไปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไอ้เจ๊คนนี้ตั้งรหัสง่ายเกิน
ไหนดูซิยอดเงินบัญชีนี้เนี่ยเหลือเท่าไหร่
โว้เชี่ย สิบล้าน โอ๊ย ไอ้เจ๊นี่ท่าทางรวยไม่เบาเลยฮะ ไอเดลแกโชคดีมากเลยนะเว้ยที่แกได้ดวงตาวิเศษมาเนี่ย หมอครับ หมอผมมองเห็นแล้วหมอ เฮ้ยชโย ตาผมกลับมามองเห็นแล้วหมอ
โชคดีนะครับ ที่มีดวงตาที่บริจาคตรงกับเนื้อเยื่อของคนไข้พอดี ยินดีด้วยนะครับ ที่คนไข้สามารถมองเห็นอีกครั้ง งั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
ได้ครับหมอ ขอบคุณครับ เย้ ชโย ตาฉันกลับมามองเห็นอีกครั้งแล้วเว้ย Yes โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เชื่อเหรอวะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย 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 เฮ้ยจะลอยไปไหนกลับมาเดี๋ยวนี้เว้ย เฮ้ยหยุดได้แล้วเวียนหัวมาแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย นี่เรามีตาวิเศษด้วยเหรอวะ
โอ๊ย
เอ้ยเออ เป็นอะไรไหมครับพี่พี่เจ็บตรงไหนมากหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่ได้ได้ไงครับพี่ ขอผมดูหน่อยนะครับ เออ เป็นไงบ้างครับพี่หายเจ็บหรือยังครับ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
ด้วยความยินดีมากเลยครับ แต่ว่าคราวหน้าคราวหลังเนี่ยพี่ต้องเดินระวังให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ หรือไม่ก็ควรหาใครสักคน มาดูแลพี่นะครับ เอ่อพี่แอนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ พี่แอนรอเดี๋ยวตรงนี้แป๊บนึงนะ
ได้จ้ะ รีบไปรีบมานะ เดี๋ยวเราต้องไปทานข้าวที่บ้านพี่อีกอ่ะ พี่สั่งให้แม่บ้านอ่ะ เตรียมอาหารไว้ให้แล้วจ้ะ
ได้ครับ อืม โห เงินเยอะจังวะ เฮ้ย แต่เงินเยอะขนาดนี้ถอนออกมาทีเดียวไม่ได้แน่เลยว่ะ เฮ้ย แต่ยังโชคดีอยู่ที่มีบัญชีม้าไอเดียว <laughs> อ่าพี่แอนครับ ขอโทษนะครับพี่แอนนอนนานอ่ะพอดีเราท้องเสียนิดหน่อย
ไม่เป็นไรจ้ะ โมเดล พี่ว่าเรารีบไปกันเถอะ เพราะว่าแม่บ้านอ่ะ ตั้งโต๊ะรอเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เออ ได้เลยครับพี่แอน
เออฝัน เดี๋ยวฝันช่วยไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ให้หน่อยนะ พอดีว่าคุณโมเดลเนี่ยเขาจะย้ายมาอยู่ด้วยกับเราที่บ้านหลังนี้อ่ะ เดี๋ยวฉันโอนเงินให้เลยตอนนี้นะ
ได้ค่ะ
เอ้า โทรศัพท์ฉันปิดเครื่องแต่เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย ทำไมเงินฉันถูกโอนออกไปตั้งสิบล้านอ่ะ
ฮะ อะไรนะครับพี่แอน มันเป็นไปได้ไงครับพี่
บัตร เอ ที เอ็ม อ่ะ บัตร เอ ที เอ็ม ของฉันก็หายอ่ะ
มีคนขโมยบัตรพี่แอนไปโอนเงินออกสิบล้านงั้นเหรอครับ เป็นไปได้ไงครับพี่ ผมว่าไอ้คนที่ขโมยไปเนี่ยมันต้องรู้รหัสแน่เลยครับ
นั่นน่ะสิ จะมีคนรู้รหัสพี่ได้ยังไง พี่ไม่เคยบอกรหัสกับใครเลย
อืม เว้นแต่ว่านะครับ คนใกล้ตัวพี่แอนน่ะสิครับ
ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ได้ทำ คุณแอนก็รู้ว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้น
ไหน งั้นฉันขอค้นตัวเธอหน่อย นี่ไง เธอเป็นคนขโมยไปจริงด้วย
ไม่นะคะคุณแอน ฉันไม่รู้จริงๆฉันไม่รู้ว่ามันมาอยู่ในกระเป๋าฉันได้ยังไงฉันไม่ได้ทำนะคะคุณแอน
นางฝัน นางคนทรยศ ฉันจะเอาแกเข้าคุก
ขอบคุณมากนะ ที่เป็นแพะรับบาปแทนฉันอะ <laughs>
แกใส่ร้ายฉัน แกเป็นคนเอาเงินคุณแอนไปใช่ไหมไอ้ชั่ว
บ้า ถึงเธอจะรู้ว่าฉันเอาไปเนี่ยนะ แต่เธอก็ไม่มีหลักฐานเอาผิดฉันอยู่ดีอะ ไปไปโรงพัก
ไม่ฉันไม่ไปแกใส่ร้ายฉัน
ไปไงเรา
ไปฉันไม่ไป แกใส่ร้ายฉัน
พี่แอนครับ เดลชงชามาให้ดื่มชาหน่อยนะครับพี่แอนจะได้ผ่อนคลาย
เดลจะให้พี่ผ่อนคลายได้ยังไงอะ ยายฝันอะ มันไม่ยอมรับสารภาพสักทีว่ามันเอาเงินของพี่อะสิบล้านไปไว้ที่ไหนพี่ถามมันมันก็บอกว่าไม่รู้ไม่ได้เอาไปไม่ได้ทำ บอกว่าโดนใส่ร้ายอะ
พี่แอนครับคนผิดที่ไหนมันจะไปรับสารภาพกันล่ะครับพี่ นี่พี่แอน พี่แอนอดทนรออีกหน่อยนะครับ ยังไงซะเนี่ยตอนเนี้ยคนผิดมันก็อยู่ในคุกแล้วอะ
แล้วเรื่องแม่บ้านคนใหม่อะว่ายังไงได้เรื่องไหม
อ๋อ เห็นว่าจะมาเริ่มงานวันนี้วันแรกเลยครับพี่แอน เอ้า น่าจะมาแล้วล่ะครับ งั้นเดี๋ยวเดินไปพาเขาเข้ามานะครับ แม่บ้านคนใหม่หรือเปล่าครับ
ค่ะ
โห ไม่อยากที่รู้เลยนะว่า มีแม่บ้านที่สวยขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ค่ะ
เชิญเข้าไปข้างในก่อนก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะคุณแอน ฉันชื่อบิวนะคะ เป็นแม่บ้านคนใหม่ค่ะ
จ้ะ เอ่อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเธอเอากระเป๋าเนี่ยเข้าไปเก็บในห้องนะห้องของเธอเนี่ยเดินผ่านครัวไปอยู่ทางขวามือนะจ๊ะแล้วก็ทำกับข้าวเลย
ค่ะ
เอ่อพี่แอนครับพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมา
จ้ะ
โห ของดีแบบเนี้ยขอดูให้เต็มตาหน่อยนะ เชี่ยสวยแล้ว เฮ้ยโอ๊ย โอ๊ยตายนั้น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
เฮ้ย
โอ๊ย
แกแกแกทำอะไรอ่ะแกเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย
เฮ้ยนี่นี่ถามมากเลยว่าแกเอาตาจะออกมาจากหม้อต้มยำก่อนปวดแสบปวดร้อนไม่ไหวแล้วเนี่ยเร็ว เร็วดิ
เพราะไอ้ตานี่ใช่ปะแกถึงใส่ร้ายพี่สาวของฉันจนพี่สาวของฉันต้องติดคุกอ่ะ
นี่แกพูดบ้าอะไรของแกวะเอาตาจะออกมาก่อนเร็วไม่ไหวแล้วเร็ว
ไม่
โอ้ย
จนกว่าแกจะสารภาพความจริงว่าแกใส่ร้ายพี่สาวของฉันอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะโมเดล เธอเป็นอะไรอ่ะ
พี่ไอพี่อย่าเพิ่งถามมาได้ไหมครับพี่ช่วยลูกตาผมออกจากหม้อก่อนได้ไหมครับพี่
อะไรนะ ลูกตาแล้วมันไปอยู่ในนั้นได้ยังไงอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
สารภาพความจริงมาก่อนไม่งั้นฉันจะต้มลูกกระตาของแกให้สุกเลย
นี่ เธอพูดอะไรของเธออ่ะ
คุณแอนคะ ฉันเป็นน้องสาวของพี่ฝันแม่บ้านคนเก่าค่ะที่ถูกผู้ชายคนนี้มันใส่ร้ายอ่ะ
ใส่ร้าย
โอ้ยไม่ไหวแล้วเร็ว
ถ้าแกอยากได้ลูกกระตาคืนแกก็สารภาพความจริงมาก่อน
โอ้ยโอเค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 ฉันยอมแล้วฉันเป็นคนเอาเงินสิบล้านไปเองแหละ แล้วก็เป็นคนเอาบัตรไปหย่อนใส่กระเป๋ายังไม่บ้านคนเก่าเพื่อที่จะให้มันไปแพ้รับบาปเข้าคุกแทนฉันไง เร็วดิโอ้ย
ฮะ อะไรนะ
โอ้ยตาฉันตาฉันโอ้ย โอ้ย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 ตาฉันโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตาฉัน ตาฉัน นี่ตาฉันมองไม่เห็นอีกแล้วเหรอเนี่ย ตาฉันมองไม่เห็นอีกแล้วเหรอ ตาตาฉันตาฉัน
คุณโดนจับแล้วครับ ข้อหารักทรัพย์และเปิดบัญชีม้า รวมถึงทำให้คนอื่นได้รับความเสียหาย เชิญครับ
ตาตาฉันอะตาตา
ฝัน บิว พี่ฝัน ฉันทวงคืนความยุติธรรมให้พี่แล้วนะ ไอ้หมอนั่นอ่ะ มันได้รับกรรมที่มันทำแล้ว
ฝัน ฉันอยากขอโทษเธออะ ที่ฉันเข้าใจเธอผิด แล้วก็ไปเชื่อคนอื่นที่ไม่รู้จักมากกว่าเธอที่ทำงานกับฉันมานาน แล้วก็ซื่อสัตย์กับฉันมาก ยกโทษให้ฉันได้ไหม
หนูยกโทษให้คุณแอนค่ะ
ถ้าเกิดว่าเธอยกโทษให้ฉันเนี่ย ฉันอยากให้เธออะแล้วก็บิวกลับไปทำงานกับฉันที่บ้านเหมือนเดิมได้ไหม ฉันอยากตอบแทนเธอสองคนอะที่ช่วยให้ฉันได้เงินสิบล้านบาทคืนมา แล้วฉันก็จะเพิ่มเงินเดือนให้เธอสองคนเป็นสองเท่าตกลงไหม
คือจริงๆที่หนูไปทำงานบ้านคุณแอนนะคะ หนูต้องการทวงคืนความยุติธรรมให้กับพี่สาวของหนู แต่ในเมื่อคุณแอนเมตตาหนูขนาดนี้ หนูกับพี่ฝันเนี่ยยินดีที่จะไปทำงานให้คุณแอนค่ะ
ขอบใจจ้ะ
นายครับ นายแน่ใจนะครับว่าจะทำอย่างนี้
มาถึงขนาดนี้แล้ว ก็ต้องเอาจริงอยู่แล้วสิ พวงมาลัยล่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะ
โชคดีนะครับนาย
พวงมาลัยไหมครับ พวงมาลัยไหมครับพวงมาลัย พวงมาลัยไหมครับ พวงมาลัยไหมครับพวงมาลัยไหมครับ
ลุง ลุงมายืนตรงนี้เนี่ย
เอ้า ก็ขายพวงมาลัยดิ
ผมรู้ แต่นี่มันที่ของผม
ไม่เห็นมีใครติดป้ายไว้เลยว่านี่ที่ใคร
โหลุง นี่ลุงกวนผมปะเนี่ย
ลุงกวนอะไร ลุงก็ขายของลุงอยู่ดีๆ เองนั่นแหละเข้ามาหาเรื่องลุง
ผมไม่ได้มาหาเรื่อง แต่นี่มันที่ของผม นี่ลุงเพิ่งเข้ามาขายใหม่ใช่ไหมเนี่ย ลุงรู้ไหมว่าเขาห้ามขายทับที่กัน ผมขายที่สี่แยกนี้มาตั้งนานแล้ว
นี่หนู ที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะ ใครจะขายอะไรที่ไหนก็ได้ เอ้า นี่เองจะไปไหนอะ
ผมก็จะไปขายที่อื่นต่อสิ ผมไม่อยากทะเลาะกับลุงแล้ว เสียเวลาทำมาหากิน
โอเค ลุงล้อเล่น ลุงขอโทษนะที่มาขายที่เองอะ เอางี้ เพื่อเป็นการไถ่โทษ ลุงยกให้
ลุงบ้าปะเนี่ยของซื้อของขายลุงจะเอามาให้ผมทำไมอ่ะ
เองจะได้มีพวงมาลัยขายเยอะไง ไม่ต้องงงไม่ต้องงง เอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงช่วยเองขายแล้วกันเองจะได้ขายหมดเร็วๆไป
ก็ได้ครับ
พวงมาลัยไหมครับ
พวงมาลัยไหมครับ
พวงมาลัยไหมครับพวงมาลัย พวงมาลัยไหมครับพวงมาลัยไหมครับ พวงมาลัยไหมครับพวงมาลัยครับ
ครับพวงมาลัยไหมครับ
พวงมาลัยไหมครับ
พวงมาลัยไหมครับ พี่ครับพวงมาลัยไหมครับ ครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ พวงมาลัยไหมครับพวงมาลัย
พวงมาลัยไหมครับ
พวงมาลัยไหมครับ นี่ ชอบทำแบบนี้เหมือนกันเราอะ
ลุงนั่นแหละเลียนแบบผม
เอ้า พูดให้มันดีๆนะ ใครเกิดที่หลังคนนั้นน่ะเลียนแบบ
ลุงนั่นแหละเลียนแบบผมทำแบบนี้ของผมมาตั้งนานแล้ว เอ้า
อะไร
ก็ส่วนแบ่งไง ลุงช่วยผมขายพวงมาลัยจนหมดลุงก็ต้องได้ส่วนแบ่งสิ
ไม่เป็นไรเองเก็บไปเถอะ
ไม่เอา แม่ผมบอกว่า อย่าไปเป็นหนี้บุญคุณใครถ้าไม่จำเป็น
แม่เองสอนแบบนั้นจริงเหรอ เอางี้ ถ้าเองอยากตอบแทนลุงที่ลุงช่วยขายพวงมาลัย งั้น ลุงขอไปกินข้าวบ้านเองสักมื้อได้ไหม
ไม่ได้นะลุงแม่ผมดุนะ
เอานะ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  ให้ลุงกินข้าวเปล่าก็ได้
ก็ได้ แต่ถ้าโดนแม่ผมด่าผมไม่รู้เลยนะ ตามมาสิลุง แม่ผมกลับมาแล้ว
ไปล้างมือสิลูกจะได้มากินข้าวกันแม่เตรียมข้าวไว้
เออ เออแม่วันนี้ผมพาคนรู้จักมากินข้าวด้วยครับ
พี่ พี่ทิกเกอร์
ใช่จริงๆด้วย เด็กคนนี้เป็นลูกของ
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าแม่ผมดุ
บิว พี่ตามหาบิวมานานมากแล้วนะ
หยุด ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นฉันไม่อยากฟัง
อะไรเนี่ยครับแม่ผมงงไปหมดแล้ว
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่ามายุ่งกับลูกของฉัน
บิว ฟังพี่อธิบายก่อนนะ
ไม่ออกไป
ก็ได้ แต่ก่อนที่จะออกไปอ่ะ พี่ขอกอดเขาสักครั้งได้ไหม
ไม่ได้ พี่ไม่มีสิทธิ์มากอดเด็กคนนี้
มีสินะบิวนะ ขอพี่กอดเขาสักครั้งเถอะ
ได้ ถ้าพี่อยากจะกอด พี่ก็จ่ายฉันมายี่สิบห้าล้าน
บิว
ทำไมแค่นี้ไม่ได้เหรอ ฉันต้องทนลำบาก ทำงาน เลี้ยงลูกไปด้วย กว่าเขาจะโตมาได้จนป่านเนี้ยฉันต้องดูแลเขาอยู่คนเดียว แค่ยี่สิบห้าล้านบาท พี่ให้ไม่ได้เหรอ
ก็ได้ พี่จะยอมจ่ายเงินยี่สิบห้าล้าน เพื่อแลกกับการได้กอดเขาสักครั้ง
นี่นี่มันอะไรกันครับแม่ ผมงงไปหมดแล้ว
เพิ่มพูน พ่อเป็นพ่อของลูกนะลูก ขอพ่อกอดลูกสักครั้งได้ไหม
ไม่จริง ลุงไม่ใช่พ่อของผมไม่จริง
เพิ่มพูน
เพิ่มพูน
เพิ่มพูน เพิ่มพูน
เพิ่มพูน ฟังพ่อก่อนนะลูก
ไม่จริง ไหนแม่บอกว่าพ่อตายไปแล้ว
โกหกลูกทำไมอ่ะ นี่บิวพาลูกหนี และยังโกหกลูกอีกเหรอพ่อเขาตายแล้วอ่ะ
ฉันเนี่ยนะพาลูกหนี พี่ไม่ใช่หรอที่ให้เมียของพี่อ่ะมาจ้างฉันออกไปจากชีวิตพี่แล้วที่อย่างเงี้ยจะมาตามหาฉันทำไม
ฮะ เมียงั้นเหรอ
คุณเป็นใครเหรอคะ
ฉันเป็นเมียพี่ทิกเกอร์
อะไรนะคะ เป็นไปไม่ได้อะ พี่ทิกเกอร์เป็นสามีดิฉันนะคะ อีกอย่างเรากำลังจะมีลูกด้วยกันด้วยค่ะ
เธอคิดเหรอว่าครอบครัวของพี่ทิกเกอร์เขาจะยอมรับคนอย่างเธอ แล้วที่ฉันมาวันนี้ก็เพื่อที่จะมาบอกว่าฉันกับพี่ทิกเกอร์กำลังจะแต่งงานกันอ๋อแล้วพี่ทิกเกอร์เขาก็ฝากเงินมาให้เธอด้วยนะ เพื่อแลกกับการที่เธอออกไปจากชีวิตเขา
ไม่จริงอ่ะ คุณโกหก
ฉันพูดความจริง เธอเลือกเอาแล้วกันนะ ว่าเธอจะอยู่อย่างเมียน้อย หรือเธอจะจากไปอย่างมีศักดิ์ศรี
ไม่จริงอ่ะ ลูกพี่ทิกเกอร์ไม่ไม่จริง พี่จะทำอย่างนี้ได้ยังไง มันไปไม่ได้หรอก
ไม่จริงนะบิว บิวเข้าใจผิดอะผู้หญิงคนนั้นคงตั้งใจพรากเราให้แยกจากกัน
อะไรนะ
ที่ผ่านมา พี่ไม่เคยมีใครเลยนะ พี่ตามหาบิวกับลูกมาตลอด พอพี่รู้ว่าบิวกับลูกอยู่ที่นี่ พี่ก็เลยตามมา
ถ้าอย่างนั้นสิบปีที่ผ่านมา ฉันก็โดนหลอกมาตลอดเลยนะสิ
พี่ขอโทษนะบิว แต่พี่ติดต่อบิวไม่ได้เลยอะพี่ก็เลยคิดว่าบิวพาลูกหนีไป
นี่พี่พูดจริงๆเหรอ ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
พี่ขอโทษนะ ที่ปล่อยให้บิวกับลูก อยู่อย่างลำบากอะแต่พี่มารับบิวกับลูกไปอยู่ด้วยกันแล้วนะ
นี่ผมมีพ่อกับเขาด้วยเหรอ
พ่อขอโทษนะลูก ที่ปล่อยให้ลูกโตมาอย่างยากลำบากอะแต่ต่อจากนี้ไป พ่อจะดูแลลูกกับแม่ให้ดีที่สุด ไปอยู่กับพ่อนะ
พ่อครับ